กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวนหกช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวนสองช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหัสสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาพูดถึง หก ราศีที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีราศีใดกันบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ ราศีแรกนะคะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือชาวราศีสิงห์ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ถือว่านะคะ เป็นราศีที่ค่อนข้างจะโชคดี จริงๆโชคดีมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมแล้ว สืบเนื่องจากดาวอาทิตย์นะคะ มาให้คุณในราศีเกิด ทำให้นะคะ ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่ติดขัด หรือนะคะ ในเรื่องของหนี้สินอาจจะได้รับการผ่อนปลนนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของโชคลาภจะดีขึ้น แต่ชาวราศีสิงห์นะคะ บางท่านดีเร็ว บางท่านดีช้า ก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลนะคะ ที่แต่ละท่านนั้นได้สะสมบุญบารมีมาไม่ว่าจะเป็นการทำบุญทำทานเล็กๆน้อยๆนะคะ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิอ่ะ การช่วยเหลือนะคะ เอ่อ สัตว์ด้อยโอกาส หรือแม้กระทั่งการทำบุญไถ่ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลานะคะ หรือช่วยเหลือสัตว์ด้อยโอกาสนั่นเอง ก็นะคะ บุญเหล่านี้แหละจะส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จะไปขอความช่วยเหลือใครก็จะได้รับความช่วยเหลือนะคะที่ดีและที่สำคัญมีโอกาสนะคะ ที่จะปูทางเปิดทางไปสู่โชคลาภก้อนใหญ่ด้วยค่ะ และสำหรับชาวราศีสิงห์ท่านใดนะคะ มี ความคิดไว้นะคะ หรือมีความคาดหวังไว้ว่าฉันอยากที่จะมีโชค ฉันอยากที่จะเสี่ยงโชคเน้นเลยค่ะ เกี่ยวเนื่องกับเลขเดิมๆเลขเก่าๆ เกี่ยวเนื่องกับนะคะ คนที่เราเคยไปซื้อลอตเตอรี่ด้วย และเราเคยซื้อกับเขาแล้วถูก อ่ะ ก็สามารถที่จะนะคะ มาซื้อกับเขานะคะ ในครั้งต่อๆไปได้ รวมถึงนะคะ อย่าทิ้งเลยนั่นก็คือความฝันค่ะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนนะคะ เรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะบอกเหตุบอกโชคนะคะ ไม่ใช่แค่โชคในเรื่องของการเสี่ยง บางท่านมีลางสังหรณ์ที่ดีนะคะ และการตัดสินใจที่ดีในเรื่องของการลงทุน และที่สำคัญนะคะ การวางแผนการเงินในอนาคตด้วยค่ะ ทำบุญเสริมดวงกันสักนิดหนึ่งนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์เน้นนะคะ ในเรื่องของการทำกายและใจให้สะอาด การทำกายให้สะอาดก็อาจจะนะคะ มีนะคะ อยู่วันหนึ่งสองวันนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์ที่เราอาจจะทานมังสวิรัตินะคะ รวมถึงทำใจให้สะอาดก็เช่นการสวดมนต์นะคะ การนั่งสมาธินั่นเองค่ะ ราศีที่สองนะคะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือชาวราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคม ชาวราศีเมษนะคะ ถือว่านะคะพ้นเคราะห์พ้นโศกมาแล้วนะคะ ต้องบอกเลยหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย การเงินการทองนี่วุ่นวายมากนะคะ หยิบยืมคนนู้นมาโปะคนนี้ การเงินการทองเอาเงินตรงนี้มาโปะตรงนั้น ได้เงินมาก็มีรายจ่ายค่าซ่อมแซมอะไรวุ่นวายมากมาย แต่นะคะในเดือนกันยายนชาวราศีเมษนะคะ เรียกได้ว่าลืมตาอ้าปากได้ มีคนมาคอยช่วยเหลือนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินเก่าๆนะคะ เงินนะคะ จากคนที่เรานะคะ อยากที่จะให้เขาช่วยเหลือ มีเกณฑ์ที่จะได้สมบัติ มีเกณฑ์ที่เราไปติดต่อเจรจาเรื่องการเงินกับใครก็จะประสบความสำเร็จนั่นเอง แต่ชาวราศีเมษต้องใจเย็นๆนะ เพราะดวงชาวราศีเมษอะถึงแม้นะคะว่าเราเนี่ยเอ่ออยากนะคะที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินไวๆ อยากที่จะพูดคุยเจรจาบางคนแบบอยากคุยให้มันจบๆเลยวันนี้ได้ไม่ได้ก็ต้องอดใจรอสักนิดนึง ใช้สตินะคะ แล้วก็รอแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จตามใจปรารถนาค่ะ เมื่อพูดถึงในเรื่องโชคลาภชาวราศีเมษนะ เสี่ยงโชคเน้นนะคะ เบอร์มือถือของตัวคุณเอง เบอร์มือถือของคนรักรับรองนะคะ มีโชคใหญ่แน่นอน และสำหรับนะคะ ในเรื่องของการทำบุญเพื่อกระตุ้นการเงินและโชคลาภ อยากให้ชาวราศีเมษถ้ามีโอกาสนะ ลองหาโอกาสไปทำบุญวัดที่เราไม่เคยไป ไปทำบุญนะคะ ศาลเจ้าหรือไปไหว้ศาลเจ้าที่เราไม่เคยไปลองนะคะ ไปค้นหาดูนะคะ ลองไปไหว้ดูมีเกณฑ์ที่จะได้โชคนะคะ จากการไปสถานที่ที่ไม่เคยไปนั่นเองค่ะ ราศีที่สามนะคะที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือชาวราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะชาวราศีมังกรนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้นะดวงนารีจะอุปถัมภ์โดยเฉพาะนารีที่เป็นเพศแม่นะคะหรือเป็นญาติทางคุณแม่ของเราไม่ว่าจะเป็นคุณยายคุณป้าพี่น้องฝั่งแม่นะคะหรือนะคะลูกหลานนะคะที่อยู่ในบ้านเราเป็นเพศหญิงจะมอบโชคมอบโอกาสมอบการชี้แนะมอบการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินให้กับเรานั่นเองและไม่ใช่ในเรื่องของการเงินอย่างเดียวนะคะในเรื่องของโชคลาภก็ดีการให้คำปรึกษาทางการเงินก็ดีหรือการที่นะคะจะส่งต่อบอกต่อนะคะทำให้เราเนี่ยได้หลุดพ้นจากปัญหาเรื่องหนี้สินก็ดีจะเข้ามานะคะกับชาวราศีมังกรสังเกตผู้หญิงให้ดีค่ะในช่วงนี้และทำบุญกระตุ้นโชคลาภเพื่อให้เทวดาผู้รักษาตัวเนี่ยได้มอบโชคลาภและโอกาสทางการเงินสักนิดหนึ่งโดยการทำบุญเกี่ยวข้องกับโลงศพและผ้าขาวห่อศพรวมถึงนะคะการทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลและคนป่วยค่ะ ราศีที่สี่นะคะที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะหรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนชาวราศีมีนนะคะต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เนาะในเรื่องของการเงินอาจจะมีการเสียเงินไปกับภาระหนี้สินเก่าๆการเงินมีรายจ่ายเยอะแต่โชคดีค่ะที่มีเงินก้อนเข้ามาแต่อยากให้ชาวราศีมีนนะคะที่ยังใช้เงินแบบสเปะสปะอยู่ยังไม่มีการวางแผนทางการเงินในเรื่องของการดำเนินชีวิตในอนาคตการลงทุนการเก็บหอมรอมริบนะคะอยากให้ชาวราศีมีนวางแผนให้ดีนะถ้าเราวางแผนไม่ดีมีเกณฑ์นะคะที่การเงินของเราจะติดขัดและเมื่อพูดถึงเรื่องโชคลาภชาวราศีมีนช่วงนี้นะโชคลาภค่อนข้างจะชัดเจนโดยเฉพาะนะคะโชคนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับลางสังหรณ์ของเราโชคที่เกี่ยวเนื่องกับนะคะเลขที่เราคิดเลขที่เราเล่นบ่อยๆจะนำพาโชคลาภให้กับชาวราศีมีนได้เยอะค่ะแต่ชาวราศีมีนนะคะถ้าอยากจะไปติดต่อเรื่องการเงินหรือเจรจาให้คุณนั้นนะคะเอาเสื้อตัวเก่งที่คุณเนี่ยเอ่อใส่แล้วรู้สึกเฮงรู้สึกปังมาใส่หรือนะคะตื่นเช้าๆหน่อยค่ะอาจจะไหว้พระในบ้านนะคะการทำบุญอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใส่บาตรการทำสังฆทานเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละจะช่วยให้ก่อนที่จะไปเจรจาเรื่องการเงินหรือไปเสี่ยงโชคชาวราศีมีนเนี่ยจะมีโอกาสมีโชคลาภที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ราศีที่ห้านะคะที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นก็คือชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกกรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาคมชาวราศีกรกฎนะคะเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะที่บอกได้เลยนะคะว่าในช่วงนี้จะหันไปทางไหนนะเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะก็มักที่จะเข้ามาบางท่านเข้าไปนะคะไม่ได้ตั้งใจไปขอความช่วยเหลือใครอยู่ๆก็มีคนเอ่ยปากนะคะโดยที่เราไม่ต้องเอ่ยปากขอเนี่ยให้เขาเนี่ยเอ่อมาช่วยเหลือเราเขาก็จะหยิบยื่นนะคะโอกาสในเรื่องของการเงินมาให้หยิบยื่นโอกาสในเรื่องของความไว้ใจมาให้หยิบยื่นนะคะเงินทองมาให้โดยที่ชาวราศีกรกฎนั้นยังไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำเมื่อพูดถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอยากให้ชาวราศีกรกฎอะมองไปยังเพศตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นการบอกเลขจากเพศตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อหาลอตเตอรี่กับเพศตรงข้ามจะดีที่สุดดังนั้นชาวราศีกรกฎช่วงนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงแต่ให้คุณยึดมั่นนะคะในสัจจะวาจาความซื่อสัตย์ในเรื่องของสัญญาในเรื่องของการเงินให้ดีและทุกอย่างที่เคยติดขัดจะราบรื่นและสมบูรณ์โดยเฉพาะใครที่ติดคำบนบานศาลกล่าวขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องโชคลาภขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการเงินถ้าได้ส่วนน้อยนะคะก็แนะนำให้ไปไหว้ไปนะคะกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นก็จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการเงินและโชคลาภได้ดีค่ะการทำบุญของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้เน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับสัตว์ด้อยโอกาสนะคะการปล่อยปลาก็ได้การร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือห้าบาทสิบบาทก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ ราศีที่หกราศีสุดท้ายนะคะที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นก็คือชาวราศีกันย์หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกกันยายนถึงสิบห้าตุลาคมชาวราศีกันย์นะคะการเงินของคุณเนี่ยต้องบอกได้เลยนะว่านะคะมันมีรายรับเข้ามามันก็มีรายจ่ายออกไปส่วนใหญ่ชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะคะจะไปแบกรับนะคะปัญหาเรื่องการเงินของคนรอบข้างมันก็เลยทำให้ชาวราศีกันย์ค่อนข้างตึงๆมือสักนิดหนึ่งแต่ก็ยังพอที่จะหามาได้ค่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะนะคะแต่มันก็ทำให้เรานั้นฟุ่มเฟือยได้เล็กๆน้อยๆและเมื่อพูดถึงในเรื่องของโชคลาภชาวราศีกันย์มีเกณฑ์นะคะที่จะมีโชคจากนะคะเลขทะเบียนรถเลขที่บ้านของเราลองเสี่ยงโชคกันดูนะเสี่ยงโชคกับใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเอาคนที่เราคุ้นหน้านะคะดีที่สุดนั่นเองและการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้อยากให้เน้นทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์คนป่วยคนยากจนคนไร้ที่อยู่นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ หก ราศีนะคะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีก หก ราศีที่เหลือนะคะ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจค่ะ สามารถที่จะเลื่อนลงไปดูนะคะ รหัสเลขรหัสรวยนะคะ ของชาว สิบสอง ราศีในคลิปก่อนหน้า ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้